สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาทำนะคะ ชวนทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็กลิ่นเพลินมากๆนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ ก็คือมันฝรั่งทอดเลกันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ เดี๋ยวนุกให้ดูความฟินของการที่มันกรอบนะคะ เห็นไหมคะ กรอบมากๆเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือนะคะเราจะต้องใช้น้ำนะคะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ชูให้เข้ากันอย่างนี้นะ เสร็จทีนี้เรามาเตรียมนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็ปอกมาเรียบร้อยแล้วมันฝรั่งนะคะ ทีนี้เรามาหั่นกันค่ะ โดยที่เราจะใช้แค่นี้นะคะ ในการหั่นนะคะ เรามาทำเลกินกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตัดหัวในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตั้งไอ้นี่นะคะ ให้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วเนาะ เราก็ปอกไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ปอกไปเรื่อยๆนะ นี่นะคะ มันก็จะลักษณะชิ้นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปอกกันไปเรื่อยๆนะ เราก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะล้างกันนะคะ ประมาณจนแบบ น้ำมันใสนะคะ ล้างนะคะ หลังจากล้างจนน้ำใสแล้วนะคะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นาทีแล้วนะคะ เราใช้เนี่ยนะคะทิชชู่ซับอีกทีหนึ่งซับด้านบนนะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียงกันนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียงกันค่ะนี่นะคะ ก่อนเรียงนะคะ ให้เราสเปรย์น้ำมันก่อนนะคะ สเปรย์น้ำมันให้ทั่วถึงเลยนะคะ จะเรียงลงไปในหม้อทอดเลยนะคะ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำนะคะ ทานได้ ทีนี้นะคะ เราก็สเปรย์น้ำมันอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้มันแห้งก่อนเกินไปนะ เดี๋ยวเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ วิธีการนี้นะคะ มันจะช่วยรีดน้ำมันออกด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเอาเข้าหม้อกันนะคะ ทีนี้เราปรับไฟที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ เป็นเวลาสิบนาทีค่ะ จับออกมานะคะเขย่านิดนึงแล้วก็อบต่อนะคะ ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ เป็นเวลาประมาณสามนาทีนะคะ เพื่อเอาความกรอบเนาะ นะคะ ตั้งไปนะคะ เดี๋ยวเราต่อค่ะ นาทีผ่านไปเราจะเขย่าอย่างนี้นะคะ อีกทีหนึ่งนะ ดูความกรอบแล้วเดี๋ยวเราโรยเกลือกันนะคะ ว่าความกรอบเรายังได้ตามที่เราต้องการไหมเห็น เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับเรนะคะทำทานเองจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ